บนพร้อม63เนาะ
ครับ
63มี4ตัว
เออมี
มี 4ชุด
เออ
บนอันนี้4ชุดล่าง
เออ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับผมตามแนวทาง พ่อสุพรรณ หวย บนลางเป็นหวยลับ มาเลยครับเด้อ FC ผม งวดที่ผ่านมานะครับเนาะ ผู้เฒ่าพารวยกะบ่ได้ลง เป็นคลิปให้แต่ว่าอยู่ในเฟซมีครับเพิ่นมีบน4หางล่าง4หาง เข้าบนของเพิ่น63เต็มๆครับ FC ครับผม ก่อนที่เขาไปชมคลิปของ คุณพ่อสุพรรณหวยลับ แดนสตอครับนะครับเด้อ FC ครับผม กะ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผม หวยลับดงแสนตอเนาะครับเนาะ FC ครับผมเข้าบนตรงๆ63ครับ FC ครับผมบน4หางล่าง4หางนะครับเด้อแต่ว่าเข้าบนของเพิ่นเนาะครับเนาะ ตรงๆเลยครับ FC ครับผม เป็นหวยลับดงสตอนะครับด้วย FC ครับผมนะครับเนาะเอาไปฟังคุณพ่อปฏิบัติสู่ฟังครับ FC ครับ
เพิ่งได้บ้างงวดที่ผ่านมา
แมน
พอก็เสือน้ำมัน
ทางทีมงานกับเพิ่งได้งวดที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งหูจัก
เพิ่งงวดที่ผ่านมาเอาเพิ่นพอจับโซ่เลย
จับช่วยเนี่ยพ่อเอา เขียน
เข้าบนพร้อมเนาะ
เขียนไว้ซื่อๆบ่ได้อัน
เข้าบนพร้อมพี่น้อง
เขาบนบนคือบนล่างคือล่างครับพี่
เข้าบนด้วย
ครับผม
เนาะ
อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะครับเด้อ
แต่ไฟก็ได้น้อยๆลงหาพันนึง
โอ้
เท่านั้นละ
พอก็ได้อยู่
เท่านั้นละ
เพราะว่าอ่านก็สิได้หน่อยที่เมื่อนั้นไปแล้วลื
เริ่มดิน
มจกหาอัน
อ่า
กระดาษบ่เห็น
กระดาษที่เขียนไว้
จำเลขบ่ได้
เออ
เออ โอ้ นี่พี่น้อง
เออ
บนพร้อม63เนาะ
ครับ
63มี4ตัว มี 4ชุด
มี เออ
บนอันนี้4ชุดล่าง
เออ
เขาเจ้าจะซื้อตรงๆบ่ต้องกลับ
ครับเลขสั่งไม่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับเด็ดขาดเพิ่นว่า
บนคือบนล่างคือล่าง
อืม
นะครับเพราะว่ามี93ก็ต้องมี63ของเพิ่น
อ่า
มี 29มี
อื
6 96เท่านั้นครับอยู่ที่กับบน
ม อืม
ส่วนล่าง
อืม
คือกันครับ เลข4หางคือกัน
ไว้มาให้หน่อยนะพ่อไว้มาให้พี่เอ
เอ อนั่น
อนั่นพี่น้อง
เอาครับ FC กับผมมีหลักฐาน
เนาะ
งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ FC ครับผม
เลขลับเลขลับ เขาเจ้าถือมาหลายงวดแล้วเป็นบ่พ่อบ่
เลข
เลิกแล้วหลายงวดแล้ว
อืม
หลายงวดแล้ว
แต่งวดนี้ก็สิถือหลายอยู่
ว้า
อันเนี้ย
งวดนี้ก็ที่ถือหลายอีก
อันที่ถือหลายอยู่
โอ้
เนี่ยที่มันบอกว่า
พอผู้เอา แนวทางมาให้เขาเจ้าถือนำ3งวด4งวดคือกันแม่นบ่
เออถือคือกัน
ชื่อตรงๆจังซี่หลานพ่อพร้อม
ร้าน ร้านไป
ซื้อตรงๆพร้อม
เออคือตรงบ้านนี้ก็มันสิมาเมื่อวันพุธเนี่ย
โอ้
ฮะ
เมื่อวันพุธมันสิมา
พุธสิฮอดนี่
พุธที่ว่า
โอ้สิเอามาให้
กันมาก็สิเอามาก็สิได้ถามมันว่า
ครับผม
โอ้
คืองวดแรกนี่พ่อ เลขชุดนี้นี่ ผมได้ยินว่างวดแรกเพิ่นถือ500,000แม่นบ่
ว่าว่าจังน่ะมันถือหลาย
ถือหลาย
บาดนี้ ถือเพิ่นไปซื้อของเพิ่นถือของเพิ่น
เออ
บาดนี้งวดที่สองมาหั่นผมได้ยินว่าถึก300,000
เออ
แต่ว่าผมก็นำหาอยู่ <laughs> นำหาบ่พอบ่ได้แท้อยู่นี่
อันมองนี้ติ มองนี่ติ
มองนี่อ่ะ
เคยได้ยินมา
เคยได้ยินว่าน่ะ
แต่นำหาบ่เจอ
นำหาบ่เจอ
ถือมาแต่อัน661นั่น
วุ้นละ
โอ
งวดวุ้นละ
้
มันถือคือเลข
สี่งวดห้างวดติด
อืม
อืม
งวดที่ห้า
อืม ข้อยก็เขาก็มาซื้อมันงวดนี้ล่ะ
พ่อก็ฟังมาคือกัน
เออ
แต่ว่าหลานนี่ถือมาสามงวดสี่งวดคือกัน
เออร้านถือมาเรื่อยๆ
โอ
โอ้
ได้ยินเพิ่นงวดแรกเพิ่นว่าให้ฟังก็บ่ทันได้เอา
้
อืม
เพิ่นได้เอาไปแล้ว500,000แล้ว
อืม
อ่า
<laughs> งวดสองมาก็เลยไปหยอดอีก
อืม
ก็แสดงว่า ถือว่าแม่นเนาะพ่อเนาะเขาเจ้าจับหลักถือเลย
แม่น
เนาะบนคือบนพร้อม
เออ
แล้วก็ตรงๆบ่ต้องกลับพร้อมก็เนาะพ่อเนาะพี่น้องนะเห็นบ่
มันสิให้มาจังซี่บ่ได้
เห็นบ่สันเห็นบ่นี่งวดที่ผ่านมาพี่น้อง แต่ของแอดมินนี่เนาะจะเขียนให้จังซี่เลยพี่น้องเนาะ93 29 6 96แล้วก็63ออกก็คือออก63พร้อมแต่ว่าส่วนมากจะได้สองตัวแม่นบ่พอ
เออสองตัว
โอ้ส่วนมากจะได้สองตัวพี่น้องเป็นเลขสูตรคือเลขแบบใดพอจะเว้า
ยังมาหน้าบ้านมันก็บ่รู้คือกัน
บ่ฮู้คือกัน
เออ
เออ
แต่ว่าเห็นมาจังซี่
เออ
อืม
ผมบ่รู้คือกันข้อยก็
ครับ
เสี่ยงดวงใส่คือกันเนาะ
โอ้
<laughs> เออโอ้คันว่าคันมันไปฮอดแล้วบ่ลืมนี่มึงหนาวเลยแม่นบ่
เออสิได้หลายกว่านี้
โอ้
ป๊าด
เริ่ม
ฮะ
เริ่มนี่อันบ่เริ่มนี่ได้หลายกว่านี้เออ
ลืมกระดาษที่เขียนไว้
คือที่ว่ายายมอบเงินให้2,000เป็นทุ่มเลยตัวนี้
เออเอาว่านะที่ไปซื้อ
ไปฮอดแท้ๆเพิ่นลืมเลข
เออ ว่าสิซื้อซุมเนี่ยล่ะ
โอ
เออ
เงิน 2,000
้ ครับอืม
ป้อมใส่ตัวนี้เลยติ
ว่าสิความได้ตัวนี้ล่ะลืมมัน
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคือพ่อเลขบ่
เออ
ได้เบิดซุตัวก็คืนมา
<laughs>
<laughs> เออคือมาบันนังจกเบิ่งมาเบิ่งมาหาติ
เออ
ว้าวทีมงานก็มาพอดี
แม่น
อ่า
มาหาเบิ่งอยู่เรือน
มื้อนั้นก็เลย ได้เลขไปพร้อม
ได้เลขไปพร้อมเลขลับประสันเด้เลขเขาเจ้าถือสูงวด
ครับผม อืม
อื ม
นะ
เอางวดนี้ไปได้พ่อ
ว่าเนี่ยบ้านฝันนี่
โอ้
พ่อก็บ่ได้ฝัน
บ่
โอ้
สองคืนแล้วยังซื่อ
โอ้โอ้ยังบ่ทันได้หายไข้บ่พ่อ
เออบ่หายครับ
โอ้ข้อการ
โอ้พ่อเสียงแหบๆครับผม
เสียงแหบๆแล้วการเลขลับนี่ยังบ่ทันได้มาบ่พ่อ
บ่ บ่ทันได้
อ๋อ
โอ้หลานบ่ทันได้เอามาให้
เออหลานบ่ทันมาหามื้ออื่นมันสิมา
เออ โอ้
มันสิมาหาปู่นี่ล่ะ
โอ้มื้ออื่นเขาเจ้าสิมีการมาเลี้ยงปู่
คันมาคันมันได้มันสิมาเลี้ยงปู่คือเก่า
โอ
โอ้เขาเจ้าว่าได้ยินแม่ว่าบนไว้
้ เออ
คันถูกสิเอาหยังมาเลี้ยงแม่นบ่
เอ
โอ
อคือเขายังมาเลี้ยง
้
เออ
มัน
โอ้ก็ถูกอีหลี
มันก็ถูกอีหลีถูกต่อกันมา มื้อ3-4งวดแล้ว
โอ
4งวด
้
อืม
แต่ว่ามันบ่ได้หลายดอก
อืม
ได้แต่
มันก็สิหายากแน่แล้วเนาะพ่อเนาะ
เออ
แต่ว่าตัวผู้เพิ่นเป็นเจ้าของนี่เพิ่นได้หลาย
เออได้หลาย
งวดละ 400,000 500,000
ผู้
เออ
โอ้
อืม เอางวดนี้เพิ่นจะมาหาเพิ่นจะมาให้แม่นบ่พ่อ
อืม
ก็จังรอ
อืม FC ก็กดรอไว้เนาะ
เออรอ เออรอ
อืม
รอสักก่อน
คือเบื้องต้นเขาก็มาตามให้ก่อน
สี่คู่บนสี่คู่ล่าง
อืม
ตรงๆไม่ต้องกลับ เนาะพ่อเนาะ
เออ
ปาด
รอ รอเขามาหลานมา
เออ
ก็สิรู้แล้ว
อืม
เพิ่นโทรมาหาจักเที่ยไปพอตาทัดนี่ออกมานี่
บ่บ่ต้อง
โอ้เพิ่นสิมาด้วยตัวเองเลยคันมัน
อืม
เออเออมันสิมา
มา
อืม
เลี้ยงปู่โลดมันมามันสิมา
โอ้
โอ้มาเลี้ยงปูเลย
เออมันก็สิมาเอิ้น
อ่า
อืมครับผม
ยายเอิ้นยายนี่ก็
เออ
เออเออ โอ้
ก็สิมาเขียนถิ่มไว้ให้แล้วนี่ล่ะบัดนี้
อืม
อืมอืมอืม
อืม
โอ้
คันมันได้มานำมื้ออื่นก็สิรู้เลยนะ
เออ
โอ้
เพิ่นก็สิเขียนมาให้คือเก่าน่ะติพ่อ
เออ
อ่า
มันก็สิไปแข่งขันแล้วก็มันก็สิถามเพิ่นไปซั่นตั่ว
โอ้ครับผมอืม
เออ โอ้เป็นเลขพระที่พ่ออยู่นี่
เออเลขพระ
โอ้เลขหลวงปู่
อืม
เพิ่นก็สิไปสังไป หยังก่อนยามเช้า
ไปจังหัน
ไปจังหัน
อืม
ได้จังหันแล้วก็สิเอาปี้มาพร้อม
เออ
เอาเลขนำปู่เพิ่นมาพร้อมเลย
อืม
ก็สิซั่นตั่ว
โอ
เขียนออกมาเลยบัดนี้อื้ ม
บ่ธรรมดาพี่น้อง
ครับผม
เออเออ
FC กดรอไว้เด้อครับเด้อ FC ผมกดรอกดติดตามเอาไว้ครับ
อ่า
สำหรับเลขลับชุดนี้นะครับเนาะบนคือบนล่างคือล่าง
อืม อ่า
ไม่ต้องกลับด้วยสั่งอย่างเด็ดขาดเลยว่าบ่ให้กลับว่าซั่น
อ่า เออ <laughs> ที่สำคัญถือมาหลายงวด
อืม ว้ายห้างวดแล้วเนาะ
ตรงๆจังซี่ตรงๆจังซี่พร้อม
เออตรงๆเลย บ่แม่นหยังเนี่ยก็สิบ่สั่งให้กลับนี่เพราะว่า
อืม เออ
ห้างวดนี่บ่ต้องกลับนี่
อ่า
แม่นอีหลีครับ
อื
อืม ได้ข่าวมาตั้งแต่
ม
เพิ่นดังมาที่แรกพุ่นแล้ว
อ่าอ่าอ่า
นำหาอยู่ว่าซั่น
ล่าง
ยางรถสึกเบิด
เออ
เออ
ล่างก็เป็นล่างบนก็เป็นบน
อ่า
ครับอืม
เพิ่นให้
แต่ว่าส่วนตัวพ่อยังไม่ฝันเนาะพ่อเนาะ
ยังบ่ฝัน
ยังบ่ฝันอันนี้ก็ฝันแม่นคือกันสามตัวแตกคือกัน
ครับ ครับอืม
สำหรับพ่อสุพรรณนี่ก็ได้พี่น้อง
อืม ครับ อืม
ยังไม่ฝันแล้วก็เลขลับยังบ่ทันได้มา
ยัง
อ่า เอา
มันน่ะ
อดใจรอ
อดใจรอ
ทางทีมงานที่มาตามให้
เป็นหวัดเป็นไข้มันละฝันมันละบ่ทันฝันกันเออ
นอนบ่อันที่พอ
นอนบ่เย็นมันได้แหม
โอ้ครับผม
การเปลี่ยนแปลง
อืม
การเปลี่ยนแปลงทั้งลมทั้งหนาว
เนี่ยมันลมมันลมที่
ทั้งร้อน
ครับ
โอ้โชคหมานอยู่ว่ามันบ่พอว่าให้ก็ได้
ได้5,000
โอ้
ว้าว
ยขนาดว่าลืมดิติ
เนี่ยมันเสียน้ำบ้าน
เออโอ
อืม้
ยคันมัน
เสียน้ำบ้านนะ
อืม
อ่า
มันน่ะอั้นไว้บาด
เออ
โอ
เนาะ
เออเออเออ้เออ
อั้นไว้ แต่นี่ก็ถูกกันเสียน้ำเจ้ามือหนึ่งมันส่งให้เจ้ามือหนึ่ง
โอ
เออ
้
ส่งไปล้านกว่าพุ่น
เออ
เออ
ถูกเรือนน้ำล้านพุ่นนี่
โอ้ยไปมาเต
<laughs> บ่ได้แท้มันร้านเจ้าของวันนี้
เออ
อา
แสดงว่าเขาเจ้าแบ่งกันเนาะพอเนาะเขาเจ้าใส่คนละหน่อยคนละหน่อยให้ได้หมดทุกคนน่ะนะ
เออ เออ
ให้ได้หมดทุกคนแต่คนละหน่อย
ผู้ใดขายบ่เบิดก็เอา
บ่อัน
ได้
มาใส่ซอยกันขาย
บ่ได้ว่าอันข่อยอันเขาอันนี้เลขตัวนี้ว่าซั่น
เออ
อืม
มานี้ข่อยส่งให้อีหอยให้เจ้าว่าซั่น
เออ
อืม
ข่อยได้ดิ
โอ้
เออ
<laughs> เออ
เนี่ยเจ้ามือบ้านนี่
เออ
เออ
เอาไปหาลอตเตอรี่ไว้เนาะพอเนาะ
อา
อยากให้ดีคือยังพ่อเมื่อกับไปสิไปหาลอตเตอรี่คือกันแต่ลื
ครับ แม่นลืม
มแต่มันมีสี่คู่พุ่นเนาะ
เออจำบ่เบิด
อ่า จำบ่หมดเลยแล้ว
ก็เลยบ่เอาเลยกลับมาเอา
หาซื้อตัวกลับ
เจ้าของเขียนไว้อืม
อ่าซื้อตัวกลับมันสิยากอีก
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นว่าต้องตรงๆเท่านั้น
เออเพราะว่าเพิ่นไปอำเภอนี่มันไปหาซื้อเลขล่างไว้เนี่ยซื้อแต่ลอตเตอรี่อย่างเดียวดิ
เออ เออ
เออ นั่นแหละคนที่ไปที่มาครับ FC ครับผม
อ่า
ทางทีมงานก็จึงได้มาติดตามให้เนาะครับเนาะ
โอ้อ่า
FC ก็กดถอกขากดล่อไว้
กดรอครับผมเนาะ
กด ครับผมกดติดตามเอาไว้เด้อครับเด้อ
อย่าพลาดครับผมเนาะ
ครับผมหมองได้เด็ดๆก็ตามหามา FC
หาได้เงินแสนนำกันกับคุณพ่อเพิ่นพี่น้อง
ครับผม
คือตรงๆไม่ต้องกลับเนี่ยสำคัญมาก
ทางทีมงานก็ขี่รถหาจนยางสึกเบิดบ่มีเงินฮอดสิเปลี่ยนยางใหม่แล้วเดี๋ยวนี้
เออ เออ เอออยากพ่อจังซี่แหล้วเนาะ
เอออยากว่าจังซี่ล่ะ
บ่ถือว่าหลายนี่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นระบุเลยบนคือบนล่างคือล่าง
ครับ แม่น สำคัญคือเพิ่นเน้นให้คือบนคือบนล่างคือล่างไม่ต้องกลับนี่ล่ะ
อ่า
เฮาก็บ่ต้องเปลืองเงินสำหรับคนทุนน้อยครับอยู่ซี่ครับผม
เอาลอกกันเนาะพ่อเนาะ
อรอก่อน
เอาลอกก่อนลอกก่อน
นะ
ครับผม
อ่า
อืมบ่มีตัวใดดอกบัด
ครับผม
เอาขอบผมเนาะขอบคุณคุณพ่อหลายครับผมเนาะ
ครับผมขอบคุณ
สำหรับแนวทางพ่อสุพรรณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคุณพ่อครับ
ครับ